การสร้างแม่แบบในการเข้ารหัสวิดีโอ ใน Camtasia สองพันยี่สิบสองจุดสามจุดศูนย์ เนี่ย จะไม่มีให้เราได้เลือก ในเมนู Export แล้วนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นการเข้ารหัสแบบใหม่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะทำได้ สอง วิธีสำหรับการ สร้างแม่แบบในการเข้ารหัส วิธีแรกก็คือ ไปคลุม พื้นที่ใน Timeline ครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ไปเลือกที่ Produce Timeline Selection As นะครับ จากนั้นก็จะปรากฏ หน้าต่างของ Production Wizard ขึ้นมา เราก็จะไป คลิกที่ Add Edit Preset นะครับ ตรงนี้เราก็จะสร้างแม่แบบขึ้นมา จากนั้นเราก็คลิก New นะครับ แล้วก็ ไปตั้งชื่อแม่แบบในการเข้ารหัส อย่างตัวอย่างสมมุติว่าจะสร้างแม่แบบสำหรับเข้ารหัสวิดีโอ สำหรับทำคอร์สบน Udemy นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ หรือว่า เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ก็จะมาเลือก เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้ จากนั้นก็คลิก Next ตรงนี้ก็เลือกว่าจะมี Controller ไหมนะครับ ในที่นี้ก็จะไม่มีครับ จะสร้างเฉพาะไฟล์ เอ็ม พี สี่ เท่านั้น ในส่วนของวิดีโอ ตรงนี้ก็จะ สัก หกสิบ นี่ก็จะเป็น High อันนี้ก็จะเป็น Auto นะครับ Audio Setting อ่าตรงนี้ก็ใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเคเรียบร้อยนะครับ เราคลิก Next ไปแล้วก็คลิก Finish ครับ ตอนนี้เราก็จะได้แม่แบบ สำหรับ เข้ารหัสนะครับ สำหรับคอร์สบน Udemy เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมี frame rate สามสิบ Key Frame Rate ห้า Video Quality นะครับ มันก็จะลด หนึ่ง นะครับ จากที่ตั้งเอาไว้ หกสิบ มันก็จะลดเหลือ ห้าสิบเก้า ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Audio Bitrate นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ จากนั้นเราก็ คลิก Close ไปนะครับ จากนั้นเราเมื่อเราต้องการจะเข้ารหัสเราก็คลิกที่ ลูกศรด้านข้างนะครับ แล้วก็ไปเลือก รูปแบบนะครับ หรือว่าแม่แบบที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ แล้วคลิก Finish แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างแม่แบบสำหรับการเข้ารหัสนะครับ เมื่อ ต้องการจะเข้ารหัสเราก็คลิก Finish นะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้ เราจะ ทำเพื่อสร้างแม่แบบเฉยๆนะครับ ถัดมา อีกวิธีหนึ่งนะครับในการสร้างแม่แบบ เราก็ไปคลิกที่เมนูไฟล์ แล้วก็คลิกไปที่ Batch Production จากนั้นเราก็ไปเลือก ไฟล์หรือว่าโครงการก็ได้นะครับที่เราจะเข้ารหัสแต่จริงๆเรา ทำตามขั้นตอนเฉยๆเราไม่ได้ต้องการจะเข้ารหัสในตอนนี้นะครับแต่ว่าเราจะสร้างแม่แบบนะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนไปก่อน จากนั้นเราก็มาคลิก next ลบก่อนนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเลือกแม่แบบ ที่เราเคยสร้างเอาไว้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ เมื่อเราต้องการจะสร้างแม่แบบนะครับให้เราคลิกไปที่ Preset Manager ก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมี รายการแม่แบบที่เราเคยสร้างเมื่อเราต้องการจะแก้ไขนะครับเราก็เลือกแม่แบบที่ต้องการ ต้องการจะแก้ไขนะครับเราก็คลิกไปที่ Edit นะครับ อันนี้เป็นการแก้ไข แต่ว่าเมื่อเราต้องการจะสร้างแม่แบบใหม่เราก็คลิกไปที่ New ครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเราสร้างเสร็จครับเราก็จะได้ แม่แบบต่างๆตามที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ เวลาที่เราต้องการจะเข้ารหัสเราก็ไปเลือกแม่แบบ ครับ จากนั้นก็คลิก next ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้าง แม่แบบในการเข้ารหัส เราจะใช้แม่แบบในการเข้ารหัสตอนไหนนะครับ อย่างแรกก็คือ เวลาที่เรา เลือก เข้ารหัสเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับแบบนี้ต้องการเข้ารหัสช่วงนี้เราก็สามารถจะคลิกเมาส์ขวา ในช่วงที่เราเลือกนะครับแล้วก็คลิกไปที่ Produce Timeline Selection As จากนั้นเราก็ไป เลือกแม่แบบนะครับ แล้วก็คลิก Finish นะครับ ตอนนี้เราก็ จะเป็นการเข้ารหัสโดยการใช้แม่แบบตามที่เราได้สร้างเอาไว้ หรือในกรณีที่เราต้องการจะเข้ารหัสแบบต่อเนื่องนะครับคลิกไปที่เมนูไฟล์แล้วก็คลิกไปที่ Batch Production ในกรณีที่ เรามี โครงการจำนวนมากที่เราต้องการจะเข้ารหัสเราก็จะมา ใช้ Batch Production นะครับใน Batch Production เนี่ยเมื่อเราเพิ่ม โครงการที่เราหรือไฟล์ที่เราต้องการจะเข้ารหัสนะครับ เราก็มาคลิก next แบบนี้ เราก็สามารถจะมาเลือกรูปแบบ ในการ เข้ารหัสได้นะครับ แล้วเราก็คลิก next นะครับ แล้วก็คลิก finish มันก็จะเป็นการ เข้ารหัส ด้วยแม่แบบต่างๆ ตามที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็น วิธีการ สร้างแม่แบบในการเข้ารหัส แล้วก็ เรา สามารถจะ เลือกแม่แบบ ในการเข้ารหัสจาก วิธีไหนได้บ้างนะครับ